หน่วยความจำน้อย หน่วยความจำใกล้จะเต็ม เรามาเพิ่มหน่วยความจำหรือพื้นที่เก็บข้อมูลใน iPhone iPad กันดีกว่าครับ ด้วยวิธีการลบพื้นที่หรือไฟล์ System iOS ที่เราไม่ต้องการอัปเดตออกกันดีกว่าครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในวิธีนี้สำหรับคนที่ใช้ iPhone iPad รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วไม่อยากจะอัปเดตเป็น iOS สิบห้า หรือไม่อยากอัปเดต iOS ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆเลยครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องเครื่องช้าอืด ดังนั้นถ้าเราไม่อัพปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือไฟล์อัปเดตมันจะมากองอยู่ที่ iPhone iPad ของเราครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกวิธีการนำเอาไอ้ไฟล์ System ที่มันกองคาไว้อยู่เนี่ยครับ หรือไฟล์ iOS เวอร์ชันใหม่เนี่ยที่มันคาไว้อยู่เนี่ยเอาออกไป เราจะได้พื้นที่กลับคืนมาเยอะมากๆเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไป ไปที่ทั่วไป มันจะมีคำตรงนี้ครับ รายการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นสีแดงๆนี้อยู่ ก็คือมันมีไฟล์มารอเราแล้ว เขาจะให้เราอัปเดต แต่ครูหนึ่งไม่อยากอัพครับ เพราะว่าครูหนึ่งใช้เครื่องตัวนี้มาก็สมบูรณ์อยู่แล้ว ดังนั้นไม่อยากจะอัพ วิธีแก้ให้ทำแบบนี้ครับ ให้เราไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลของ iPhone แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ ให้เรามาเจอตรงนี้ครับ มันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่ แล้วก็เขียนว่า iOS เวอร์ชันล่าสุดของเราตัวนี้ครับ ที่มันมารออยู่ที่เครื่องเราตัวนี้ก็คือ สามจุดเก้าสาม จิกเลยนะครับ ถ้าเรากดเคลียร์หรือลบออกไปเนี่ย เราจะได้พื้นที่กลับคืนมาเยอะมากเห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะลบออกกดเข้าไปครับ มาเลือกตรงนี้ครับ ลบรายการอัปเดต กดลบ กดยืนยันครับ ลบรายการอัปเดต เห็นไหมครับ เครื่องของคุณหนึ่งได้พื้นที่คืนกลับมา สาม จิกกว่าๆเลยนะครับ ส่วนเครื่องของพวกเราได้พื้นที่กลับคืนมาเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์เล่าให้คุณหนึ่งฟังบ้างนะครับ
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ